Concept is rooted in the Buranakata or the flower pot, symbolizing a
ชมพูภูคามายาวนาน ผู้ออกแบบเลือกใช้สีจากดอกชมพูภูคา
ทอริ้วสลับกันเกาะล้วงลายล้อครกแบบน่าน ทอขึ้นอย่างโบราณและประณีตด้วยการทอแบบสองตะเข็บเทคนิคการทอด้วยการ ทางไลฟ์สดของเราก็สามารถแบ่งประสบแบ่งปันประสบการณ์การรับชมนะครับ
ใช่ค่ะ
กดไลค์กด
ทอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดน่านพืชผลส่งเข้าประกวด หรา ส่วนเสื้อนั้นเป็นผ้าฝ้ายสอดดิ้นทอง และสบายทอยกมุกค่ะ
เปิดให้ทุกท่านได้ส่งกำลังใจกันแบบเต็มที่กันแบบจัดเต็มกันเลยเป็นรอบที่หนึ่งกันก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ที่เราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มามอบดอกไม้จากมือสู่มือนะคะ ส่งถึงผู้เข้าประกวดเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้พวกเธอค่ะ
นะ
จริงๆแอบไปซุ่มซื้อนั่นเองนะคะ
ไปซุ่มมานะครับ
โอ้โห คุณค่าทางจิตใจให้กับสาวงามแล้ว ยังมีผลต่อการส่งพวกเธอเข้ารอบสิบคนสุดท้ายจุดนั้นเลย ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ว่าเดินถือดอกไม้มาโอ้โหไฟสว่าง
นะ
จริงๆแอบไปซุ่มซื้อนั่นเองนะคะ
ไปซุ่มมานะครับ
โอ้โหผ้าผืนนี้ด้วยนะคะ นี่คือที่สุดแห่งผ้าสิ้นในค่ำคืนนี้ เห็นด้วยไหมคะ ไม่ค้านสายตานะคะ
และลำดับต่อไปมอบนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านด้วยนะครับ และขอสรุปโอบล้อมไปด้วยหมู่ดวงดาวอันตรการตา
เป็นผ้าคลุมให้ดูมีลักษณะคลุมหัวเพื่อกันหนาวและความงามแห่งขุนเขาแรงบันดาลใจจากดอกชมพูภูคาสีชมพูบานสะพรั่งบนยอดดอยภูคาความสวยแดงออกเหมาะสมแก่การเป็นคุณสมบัติของนางสาวน่านฝนลมหนาว Beauty of the Mountains
หมายเลขยี่สิบห้า ปอ นางสาวยลดายศสละอำเภอ อัตโนมัตินะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยครับท่านที่มีดอกไม้อยู่ในมือตอนนี้ ตอนนี้ด้านซ้ายและขวาด้านบนเวทีตรงกลางขยับเข้าหาตรงกลางแล้วก็จัดเรียงพื้นที่
หวานสมกับผู้ส่งเข้าประกวดเลยนะคะ ขนมหวานบ้านยายพรและสเวนเซ่นกาดน่าน ชุดนางงามก็หวาน สปอนเซอร์ก็หวาน
ได้รับเงินรางวัล
เก่งถูกเพราะช่อดอกไม้มารัวมากนะคะปากันรัวมากๆเลยล่างเวทีนะคะ
สวยถูกใจ ผู้ชมแน่นอนเพราะว่านี่คือรางวัลขวัญใจมหาชนครับยินดีด้วยครับ
ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเธอจะได้เข้ารอบ สิบเอ็ด คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติค่ะ
ขออนุญาตทำการบันทึก
พิธีกรจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
โอ
ไม่มีนะคะ
้
มีลุ้นมงด้วย
อืมนะฮะ
แล้วยังได้รับครองใจมหาชนด้วยนะคะกับรางวัล Popular Vote ซึ่งโหวตผ่านทางช่องทางออนไลน์ใน Facebook Fanpage นางสาวน่านและธิดาดอย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่น